สวัสดีครับพบกับผมกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกพื้นดวงชะตา วาสนาบารมีของที่เกิดในวันพุธพฤหัสศุกร์และก็เสาร์นะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนในทุกสิ่งท่านอยากจะรู้ครับผมพยายามสรรหาแล้วก็พยายามทำคลิปมามอบให้กับท่านรับประกันคลิปนี้จะต้องถูกใจครับเพราะเน้นในด้านวาสนาบารมีพื้นดวงชะตาทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตตอบได้อย่างครบถ้วนทีเดียวในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยครับขอ1แชร์ครับผมขอให้ท่านรวยนะครับกด2แชร์ขอให้เป็นเศรษฐีกด3แชร์ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับใครชอบเลขมงคลกับหมอกฤษณ์ติดตามได้ใน YouTube นะครับเพราะจะให้ใน YouTube เท่านั้นที่kritconfirm Horo นะครับฝากกด Subscribe กดติดตามตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธเนี่ยนะครับพื้นดวงจะมีการติดต่อสัมพันธ์กับบุคคลอยู่เสมอนะครับเป็นคนที่ชอบสังคมอยู่กับที่ไม่ได้เป็นคนขี้เบื่อขี้เหงานะครับถึงแม้จะมีคนรอบตัวเยอะก็ตามแต่ว่าจะรู้สึกตัวเองโดดเดี่ยวอยู่ตลอดเวลานะครับคนวันพุธครับเป็นคนที่มีความคิดอ่านแล้วก็มีหลักการที่เวลาพูดให้ใครฟังเนี่ยคนอื่นจะทึ่งเลยนะครับคนวันพุธเป็นคนที่พูดเก่งนะครับในบรรดาทั้งหมด7วันคนวันพุธจะพูดเก่งที่สุดเพราะฉะนั้นครับดาวเกี่ยวกับคำพูดเด่นขนาดนี้ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายใช้ปากใช้คารมในการหาเงินหาทองหางานดีสำเร็จอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับคนวันพุธเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนช่างสังเกตไหวพริบดีมีดีในเชิงสร้างสรรค์นะครับเป็นคนเจ้าความคิดเจ้าเล่ห์แสนกลจำแม่นและเป็นคนที่ขี้วิตกกังวลนะครับมีอะไรนิดๆหน่อยๆเข้ามานี่ก็จะตีตนไปก่อนไข้อะไรที่วิตกเนี่ยนะฮะสิ่งนั้นไม่เกิดครับแต่สิ่งไหนที่คิดว่ามันสบายๆสิ่งนั้นสร้างปัญหาตลอดเวลาเลยทีเดียวสังเกตดูนะครับคนวันพุธเป็นคนเจรจาเก่งเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้อย่างลึกซึ้งเป็นศิลานีให้กับผู้อื่นคนอื่นมาปรึกษาตลอดครับแต่พอถึงคราวตัวเองนั้นปรึกษาใครไม่ค่อยจะได้นะครับคนวันพุธเป็นคนเสน่ห์แรงครับมีอารมณ์ละเอียดเป็นคนรักธรรมชาติชอบอยู่ป่าเขาหรือชอบอยู่ทะเลมีความฝันอยากจะมีบ้านอยู่ใกล้ภูเขาน้ำตกทะเลอะไรเงี้ยนะครับดวงชะตาคนวันพุธเนี่ยสุดท้ายแล้วจะมั่งมีสีสุขรุ่งเรืองแต่จะต้องได้ด้วยตัวเองครับไม่ใช่ได้เพราะมรดกใครได้เพราะผัวรวยได้เพราะสมบัติเมียอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับจะได้ดีเพราะตัวเองนะครับคนที่เกิดวันพุธอาจจะมีช่วงขาขึ้นและขาลงหลายครั้งนะครับแต่สุดท้ายแล้วจะเจริญรุ่งเรืองและมั่งมีสีสุขครับคนวันพุธชีวิตต้องเดินทางบ่อยนะครับเป็นคนรักความก้าวหน้าแต่เป็นคนไม่ทะเยอทะยานสูงเกินตัวนะครับเป็นคนสุขุมใช้ชีวิตอย่างพออกพอใจในจุดยืนของตัวเองถึงแม้บางทีจะออกแนวพูดมากพูดเพ้อเจ้อไปหน่อยนะครับแต่คนวันพุธเป็นดวงชะตาที่ดีนะครับจุดเด่นคนวันพุธครับเป็นคนคารมดีพูดแล้วอะไรคนเชื่อถือค้าขายดีมีเสน่ห์ด้านคำพูดและความถูกต้องและเป็นคนสมองดีครับจุดด้อยครับเป็นคนเชื่อคนง่ายจะชอบถูกหลอกเรื่องเกี่ยวกับเงินทองอยู่ตลอดเวลานะครับอาหารการกินครับคนวันพุธชอบกินอาหารเป็นเส้นๆชอบกินอาหารที่มีลักษณะพืชพันธุ์ธัญญาหาร หรือพวกสลัดของหวานหวานหรือประเภทกะเพราหรือพวกก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับคนวันพุธจะรักเพื่อนมากกว่าพี่น้องนะจะรู้สึกว่าเพื่อนฝูงจริงใจมากกว่าพี่น้องตัวเองนะครับแต่จะผูกพันกับเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะครับสีถูกโฉลกครับสีเขียวครับลักษณะถูกโฉลกครับผิวไม่คล้ำหุ่นเจ้าเนื้อนะครับจิตวิญญาณนะครับมีทั้งความเป็นชายและเป็นหญิงผสมกันวรรณะเดิมหรือชาติที่แล้วเคยเป็นพวกปัญญาชนหรือนักการทูตนักค้าขายมาก่อนครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับพื้นดวงเป็นคนมีคนเกรงใจแล้วก็นับถืออยู่ทั่วไปนะครับเป็นคนที่พูดจาชอบสั่งชอบสอนเป็นคนที่จะเน้นในด้านของวิชาการอยู่เป็นประจำเลยนะครับเป็นคนมีความรู้ดีนะครับเป็นผู้แนะนำที่ดีให้แก่ผู้อื่นเสมอนะครับคนวันพฤหัสนะครับไม่ใช่คนคล่องแคล่วจะออกแนวขี้เก๊กวางมาดนิดหนึ่งใครไม่รู้จักจะบอกว่าเป็นคนขี้เก๊กนะแต่ถ้ารู้จักจริงจะรู้ว่าเป็นคนที่ออกแนวรั่วๆหน่อยนะครับเป็นคนดื้อเงียบฮะมีอุดมการณ์หัวเก่าระเบียบจัดภายนอกนะฮะจะดูเป็นคนอบอุ่นนะฮะแต่ลึกๆเป็นคนเปราะบางแล้วก็โหยหาความอบอุ่นมากเลยเป็นคนแข็งนอกอ่อนในเป็นคนแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นที่พึ่งแก่คนอื่นได้แต่จริงๆแล้วในใจลึกๆแล้วเป็นคนเปราะบางต่อคำพูดคำวิจารณ์คนอื่นมากเลยทีเดียวครับคนวันพฤหัสครับเป็นคนมีน้ำใจดีจุกจิกจู้จี้ประหยัดและเป็นคนคิดมากคนพฤหัสเป็นคนมีความเชื่อและก็ศรัทธาอย่างแรงกล้านะครับเชื่อแล้วเชื่อแบบปักจิตปักใจครับเป็นคนรักความยุติธรรมนะครับดวงชะตาจะจากบ้านเกิดไปได้ดีอย่างที่อื่นจึงค่อยคืนถิ่นในบั้นปลายชีวิตดวงชะตามักเดือดร้อนเพราะเพื่อนและเสื่อมเสียในเรื่องรักๆใคร่ๆเงินเงินทองทองจากการถูกใส่ร้ายให้ความนะครับคนวันพฤหัสจะมีเรื่องมีราวประมาณ 2-3 ครั้งครับทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นครับแต่มักจะส่งเคราะห์จุนเจือผู้อื่นอยู่เสมอแม้จะมีไม่มีก็ใจดีช่วยคนอื่นจนบางครั้งตัวเองเดือดร้อนนะครับจุดเด่นของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับเป็นคนมีเมตตาอารีสูงขี้สงสารใฝ่รู้ใฝ่เรียนเป็นคนเจ้าปัญญานะครับจุดด้อยนะครับคือเป็นคนบ่นเก่งจู้จี้ขี้บ่นชอบสั่งชอบสอนคนอื่นจนบางคนเข้าใจผิดนะครับอาหารครับชอบอาหารรสเค็มชอบอาหารรสเผ็ดอ่อนๆชอบอาหารหวานหอมผูกพันลูกหลานแล้วก็คู่ชีวิตนะครับลักษณะถูกโฉลกครับผิวไม่ขาวนักตาโตนะครับสีถูกโฉลกครับสีทองสีเหลืองส้มจิตวิญญาณข้างในเป็นผู้ชายครับวรรณะเดิมอดีตชาติอาจจะเคยเป็นพราหมณ์ฤาษีหรือนักบวชมาก่อนนะครับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพื้นดวงจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางสังคมเป็นคนที่เวลาเข้าสังคมก็มักจะโดดเด่นทางหน้าตาหรือแฟชั่นมีจุดเด่นกว่าชาวบ้านเขานะครับเป็นที่ชื่นชมรักใคร่ของคนอื่นนะครับคนวันศุกร์เป็นคนมีเพื่อนเยอะครับชอบสังสรรค์เฮฮาบ่อยๆแต่สุดท้ายจะค้นพบว่ามันว่างเปล่าไร้ประโยชน์จริงๆคนวันศุกร์เป็นคนแต่งตัวดีรสนิยมเลิศครับเป็นคนชอบศิลปะชอบฟังเพลงชอบดูหนังชอบสวยๆงามๆมีความรู้เกี่ยวของสวยงามๆเยอะมากๆคนวันศุกร์เป็นคนสดใสอบอุ่นถึงแม้จะดูภายนอกเป็นคนหัวอ่อนนะฮะแต่จริงๆเป็นคนดื้อแล้วก็เจ้าอารมณ์ครับความรักของวันศุกร์จะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้ลึกๆแต่แสดงออกเป็นคนรักจริงเป็นคนไม่สนใจ คุยทะลึ่งตึงตังหน่อยก็อายแต่จริงชอบครับคนวันศุกร์เป็นคนช่างคิดช่างฝันมีหัวใจของนักสู้มีความละเอียดอ่อนครับแสดงออกอาจจะเป็นคนสมถะแต่ภายในนี่เป็นคนชอบหรูหราชอบในที่ที่มีคนเยอะๆดวงชะตาคนวันศุกร์จะลำบากก่อนและสุขสบายในภายหลังครับฐานะความอยู่คนวันศุกร์จะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ท้ายแล้วจะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์และความเป็นอยู่ดีมีโชคมีเงินมีทองนะครับดวงชะตาคนวันศุกร์มักได้เด่นดังอยู่ในสังคมอยู่เสมอนะครับแล้วก็จะได้ใช้ชีวิตแบบสุขสบายไม่ดันทุรังไม่เครียดแต่ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายการเงินเพราะใช้เงินเก่งเหลือเกินนะครับจุดเด่นครับสวยงามอารมณ์ดีมีฝีมือละเอียดประณีตครับจุดด้อยฮะภายนอกอาจจะดูเป็นคนไม่ฝักใฝ่เรื่องเพศเรื่องเซ็กแต่จริงนะเป็นคนมีความต้องการทางเพศสูงมากเลยนะครับแล้วก็ใช้เงินเก่งเหลือเกินมีเงินเท่าไหร่ก็ใช้หมดหรือพยายามเก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่ได้นะครับอาหารครับจะชอบรสหวานจะชอบรสเปรี้ยวเป็นพิเศษจะผูกพันกับคนรักผูกพันกับเพศตรงข้ามมากกว่าเพศเดียวกันครับลักษณะถูกโฉลกครับเป็นคนผิวออกไปทางขาวหุ่นเจ้าเนื้อนะครับสีถูกโฉลกจะเป็นสีฟ้าสีทองแดงสีน้ำเงินจิตวิญญาณข้างในเป็นผู้หญิงครับชาติก่อนหรือวรรณะเดิมเป็นนักปกครองนักการเงินมาก่อนนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับพื้นดวงจะได้ดีก็เพราะความอดทนแล้วก็เพราะความตั้งใจสูงของตนเองนะครับคนวันเสาร์เป็นคนทะนงตนเข้มแข็งเข้าใจยากรักศักดิ์ศรีนะครับคนวันเสาร์เนี่ยภายนอกดูแข็งแกร่งเข้มแข็งแต่ลึกๆเป็นคนอ่อนไหวทุกข์ง่ายเศร้าง่ายนะครับแต่ทุกข์แล้วก็ไม่ค่อยเผยความรู้สึกให้ใครเห็นนะครับเป็นคนพูดตรงผงผางจริงใจหัวแข็งมีจุดยืนที่ชัดเจนครับคนวันเสาร์เป็นคนที่ไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมกับใครนะครับไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบแล้วก็ไม่เอาเปรียบใครด้วยครับคนวันเสาร์เนี่ยถึงจะดูซื่อๆแต่เป็นคนไว้ใจคนยากรักคนยากครับแต่ถ้ารักแล้วก็รักหมดใจภายนอกดูเป็นคนเย็นชาดูเป็นคนเอื่อยๆดูเป็นคน innocent แต่ภายในเร่าร้อนโกรธแรงผูกใจเจ็บเป็นคนหายโกรธเร็วนะฮะแต่จำไปตลอดชีวิตเป็นคนแข็งขันแข็งแล้วก็เป็นคนที่ภายนอกดูเหมือนทื่อๆฮะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ซ่อนคมบาดเอาไว้ข้างในใครอย่าได้มาเหยียดหยามนะมีโอกาสที่จะโดนคมของวันเสาร์เลยครับคนวันเสาร์เป็นคนดวงชะตาดีแต่เหนื่อยตลอดชีวิตเลยต่อให้คุณรวยแค่ไหนคุณจะหาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองอยู่ตลอดนะครับดวงชะตาคนวันเสาร์ครับมักจะขัดเคืองกับญาติพี่น้องอยู่บ่อยครั้งนะครับดวงมีทรัพย์สินไม่น้อยเลยนะครับเก็บเงินได้ดีครับแต่จะหมดเพราะการพนันหรือโดนหลอกนะครับเพื่อนฝูงจะเป็นเพื่อนฝูงที่สูงสักกว่าตัวเองฐานะดีกว่าตัวเองครับจุดเด่นของคนเกิดวันเสาร์ครับมีความมุ่งมั่นมีมานะและความก้าวหน้าครับจุดด้อยเป็นคนอมทุกข์คิดมากเครียดนะครับอาหารครับชอบรสเปรี้ยวชอบอาหารทอดชอบอาหารดองจะผูกพันกับญาติผู้ใหญ่ยายตาผูกพันกับญาติทางแม่มากกว่าญาติทางพ่อผูกพันกับเพศหญิงมากกว่าเพศชายลักษณะถูกโฉลกครับหน้ากระดูกผิวเข้มสีถูกโฉลกครับสีม่วงสีตะกั่วสีเทาจิตวิญญาณเป็นชายครับวรรณะเดิมครับทำเกี่ยวกับการสร้างวัดสร้างวาสร้างตึกราบ้านช่องมาก่อนวรรณะเดิมหรือชาติก่อนครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธพฤหัสศุกร์และก็เสาร์นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการทำนายดวงชะตาให้กับทุกท่านนะครับขอ1แชร์กด1แชร์ให้กับหมอกฤษณ์จะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่าง มากเลยนะครับท่านใดที่ดูดวงอยู่ในขณะนี้และอยากจะดูกับผมเป็นการส่วนตัวต่อเลยกดโทร 1901 1230 ย้ำนะครับ 1901 11230 ครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch IF 999 นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า 10 ปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาว 10 ดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่ง 10 ทิศเลยครับตรงตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับยังมีกังหันแชกงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสก108จบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ 9,999 บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ